เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา
เฮ้ยหลังบ้านแดงหนึ่งเฮ้ยหลังบ้านแดงหนึ่ง
มามามา
เราเนอะ
เด็กพี่พี่แชร์เอง
เฮ้ยมาคุ้มหน่อยดิมาคุ้มนี่หน่อย
โป๊ะโป๊ะ
อะฮะ
ขึ้นมาตำรวจกัน
ไม่เอาเหี้ยเดี๋ยวโดนสอยไม่เอาอ่ะ
ใครเนี่ยใครอยู่กับกูวะ
ตาย
ไปโป๊ะดีกว่า
ต้นเหรอ
ไปเวียนใครวะ
เด็กพี่พี่เคลียร์เอง เนี่ยมันก็ไม่น่า
เนี่ยครับแคนก็ไม่เยอะหรอกครับเนี่ยแคนไม่เยอะหรอก เท่านี้เลยครับเท่านี้ไม่เยอะ
ไอ้เหี้ยมันเก็บเล่นเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้ดักจุดดักจุดดักจุด
อันนี้ลูกแคนนะผมเองนะผมมีไว้เรื่องของกู แคน เอ บี ซี ครับผม
เฮ้ยมีมีอยู่นะตัวนึงอะต้นไม้ต้นไม้
ต้นต้นต้นนี้ได้เต็มต้นมานี่ต้น อยู่เฉยอยู่เฉย
แตกแตกแตก
ฮะ
เอ บี ซี ที เอ็ม นะใครเข้าแคนจอยมาเลย
ได้สติเฟสรัวๆแล้ว ผมได้
เออคุมนี่ก็ได้เนี่ยคุมเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้ยคุมบ้านสปริงบ้านสปริงบ้านสปริง บ้านสปริงบ้านสปริงคุมเลย นี่นะไอแชมป์น้อยเนี่ยที่เคยยิงผมตายนะมาขอผมเข้าแคน
คอยอ่านชื่อมันอย่างเดียว
ไอ้โหลให้ตรงหินมีตัวโหล
ไอแชมป์น้อย
นะ
คลิปแรกนะ user คลิปแรกเลย นะแคนก็ไม่เนี่ยตามนี่แหละสิบเจ็ดสิบแปดคนครับ ผมเอง เรื่องกู
ออกไปแล้วคนนึง ผมก็ออกไป
ตามมาเลย ผมไม่ได้กลัวเหี้ย
ผมก็อยู่บนหัวมึงไง เอาแม่งเลย
เฮ้ยเรามานี่เรามานี่ดิเรามานี่ดิเฮ้ยมากลางถนนมากลางถนนให้หมดเลยเร็วๆเลยเรามากลางถนนเร็วๆมากลางถนนเร็วๆดิตอนนี้คนไม่มีเนี่ยเร็วเฮ้ยมากลางถนนหน้าเร็วหน้าเมืองอ่ะ
ตัวจริงเหรอ
เรามากลางถนนมากลางถนน เฮ้ยมากลางถนนดิเหรอ มากลางถนนดิ
รอฉันด้วย
พี่คิวพี่คิว เฮ้ยมากลางถนนมากลางถนนเร็ว
ป่วยเป็นยาบำรุง
เรามากลางถนนแล้วอาชีพแล้วเร็ว
ไม่รู้อ่ะ
มากลางถนนเพื่อนเร็ว <laughs> ก็ตามนี้ครับตามนี้ เฮ้ยมานี่มาในกลางถนนเร็วครบยังครบยัง
โอ้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยยิงปืนขึ้นฟ้ายิงปืนขึ้นฟ้ายิงปืนขึ้นฟ้า
เอาไว้เอาไว้ไอ้
ยิงปืนขึ้นฟ้า
ฟ้าโหลยิง
จบเกมออกเข้า ไล่ออกเลยจบ
เต็มที่เต็มที่ <laughs> ภาพมันหน่อเลยอะ user ลูกแคนของแมง
ไปหลังบ้านแดงตัวนึงอะ
ตายเลย ยอ ยอไอเล อาไอเล
เฮ้ยหน้ามีตัวโหลหน้ามีตัวโหลดันดิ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 
<laughs> มึงก็กลางหมดเซิร์ฟเลยมะเนี่ยเพื่อนโอ้โห
เขาเขาสัมภา
สวยเว้ยสวยเว้ย
ไป
ษณ์
ไปไป เซิร์ฟอื่น
เฮ้ยแคนแคนฮัลโหล
ไอ้ตีใครลั่นวะ
ไปดีในโพสไปดีในโพสเราไปดีในโพสตายยักษ์เซิร์ฟยักษ์เซิร์ฟ
ป่าจะย้ายใช่ปะ
ย้ายเซิร์ฟดีกว่า
จะย้ายใช่ปะ
เออไปซื้อแม็กแม่งด้วยเลยอ่ะ
ไปลง safe zone ก่อนนะไปไป
<laughs> เนี่ยอ่าเนี่ย user มาดิในโพสมา
ลง safe zone ก่อน
ดิในโพสกันมาดิในโพสกันเหรอ ดิในโพสดิใน
ลง safe zone ก่อนเด้อ
โพสมามา เอา marker ตั้งดิในโพสใครมี marker ตั้งเลย
ดีเลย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 ฮัลโหลดีเลยดีเลย
โอ้พีจียังไม่กล้าบวกกับเราเลยโอ้โหไอ้เหี้ย
พีจีกะโหลก แต่แต่ก่อนเห็นกลัวนะจ๊ะ
เฮ้ยไอ้โพสมีตัว ไอ้โพสมี
โอ๊ยแผ่นพีจีมันหอน
เฮ้ยโพสมีตัวไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยเกือบแตก
โพสมีตัวไอ้สัตว์ <laughs> โพสมีตัวไอ้เหี้ย
ดีเลยดีเลยดีเลยดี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 
ใครตายวะ เข้ามาในโพสดิเข้ามาดิในโพสอะเข้ามา
ดิแล้วกูไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว
ไอ้
ดิแล้วเว้ย
อายุ
เออดีเลยดีเลยดีเลยดีไปเลยดีไปเลย
เด็ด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 
แบบผ่าน
อ่ะเด็ดเด็ดเด็ดเลยอ่ะเด็ด
แกแล้วมันไม่เอา
อ่ะเด็ดนะเด็ดเด็ด
โอ้มันซุ่มตรงมุมไอ้เนี้ยระวัง
ดิกินได้ไหมน่ะ
ไอ้ฮัลโหลไอ้ไอ้ใครอยู่กับผมอะ
เฮ้ยหน้าโพสมา เฮ้ยหน้าโพสมา
ไป
ไอ้เหี้ย
ไป
กูนึกว่าดิดไม่ออกไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว
เกมมีตัวหลบแต่ว่าเกมมีตัวหลบ
ดิดดิดให้หมดนะเดี๋ยวจะไปใช้ยาเซิร์ฟแล้ว
เฮ้ยไป สองกันไป ช่วยตีอยู่ safe zone สอง อ้าวเจตาย
ดีเบยดีเบย
โก safe zone
อะไรใครเอาแท็กซี่กูไปกินน่ะ
ไอ้ไอ้นี่ก็ห้าสิบห้าสิบเนี่ย
ไม่มี
ไป safe zone แล้วไป
เนี่ยเป็นไงถ้าเราลงแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะได้แล้วไอ้ เหี้ย
safe zone สองเว้ย safe zone สอง
กูลงแป๊บเดียวกูได้โอเอ็นแล้วก็
safe zone สองทุกคน ดีแม็ก
ไม่ได้แล้ว เหลือสามสิบ
ไปเลยแคน
ไปโชว์
เฮ้ยออกแล้วเหรอมามา
ขยะแคนอีกป่ะ
โชว์เบ็ด
มาเออ
ไป
อย่าปล่อยเนี้ย
โชว์เพชร
ไป
เดี๋ยวเคลียร์เอง
ลูกน้องขยะแคนได้ไหม
ไอ้เหี้ย
เป็นลูกน้องขยะแคนได้ไหม
ใครมีจีซีอ่ะ
มึงบอกมาเลยใครมีจีซีขยะแคนอีกเลย
ขยายไปแล้ว
หนุกป่ะหนุกป่ะ เป็นไงลงแป๊บเดียวเองเป็นไงเห็นไหมเชื่อพี่ป่ะ
ใครอยากบอกก็บอกนะครับใครอยากบอกก็บอกนะครับ
เฮ้ยเบาๆดิ เออเป็นไงเชื่อพี่ป่ะฮัลโหลเชื่อพี่ยัง
เฮ้ยมันมันกู้แล้วเดี่ยวอ่ะ
เออพี่บอกเป็นไงถ้าลงแป๊บเดียวน่าได้ของไหม
เปรี้ยวมัน มันเดี่ยว
โอ้ยถ้าพี่
ทนายโก้โก้
เออ
โก้ทนายเก็บไหมกูไม่เอาเก็บนะเว้ย
เนี่ยเราตายเราก็ลงเราก็ลงทีเดียว
ทนายกูไม่เอาเก็บมึงเอาเก็บปะ
ไอ้เหี้ยดีกว่าเราไปหนีอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่คุ้มเว้ย
เฮ้ยซี จี
แต่เนี้ยเล่นไม่ค่อยเก่งเว้ย
ซี จี ไม่น่าใช่ ซี จี ว่า อี ยู ซี ที อ่ะ
อ้าว
คิดถึงแคนเก่ายังเลยอ่ะ
ก่อนดีแจกของก่อนเพิ่งแจกเองใจเย็น
ผม ผมนะผมเองเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงแตกเลยนะ
ผมเอง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโพสมีตัวกูแล้วงงเลย
จำผมได้เปล่า จำผมได้เปล่า อ่าอ่าจำผมได้เปล่า
ไปแล้วเดี๋ยวไปช่วยนะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพาไปดูแป๊บเดียวใจเย็นสิครับ
คุณคุณใช่ปะ ลูกแคนไม่เยอะหรอกอย่าหาแคนแคนเรื่อย
โอ้
ๆยังไม่ได้ครึ่งของ อี ยูซีที
ไปเจ้าตัวสองก่อนโหลเจ้าตัวสองนะครับ
หรอก
บอกแล้วไม่อยากเล่นด่านอื่นบ้าง
ลูกแคนไม่เยอะหรอก ยังไม่ได้ครึ่งเลย นะ user
ใครพาดินลงวะ
มีพังมีอะไรนะ
เฮ้ยใครพาดินลงวะ
เออเออแล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ
ใครรวยก็ใครรวยก็เอาลงครับใครรวยก็เอาลงครับ
ปลาให้โดนนะ
ใครรวยก็เอาลงครับใครรวยก็เอาลงครับ
เออ เอาเซแลลงจะแต่งอย่าร้องนะ
พี่คนนั้นนี่หว่าที่มีเนี่ย
ว่าไงพี่
พี่คนนั้นเขาไม่มีหรอก
ครับผม
เฮ้ยพี่ครับพี่ครับขอของครับพี่ครับพี่ครับ
ว่าไงพี่ว่าไง
เฮ้ยแคนแคนโหลแคนไอ้ฟังก่อนดิ
เฮ้ยนายนายนาย
เฮ้ยพี่ว่าไม่ต้องเอาชุดแรลงหรอกพี่ว่าเอาเฮฟวี่ดำกับ
นาย รู้ว่าพี่ต้นหัวร้อนว่ะ
หมวกเฮไนท์พอลงอ่ะ
พี่มาคือบอกว่า
ไม่ได้เอาได้เว้ย
หรือไม่กอดธรรมดาก็ได้กอดธรรมดาลงก็ได้แค่นั้นแล้วก็วิ่งมาหาพี่นี่ ถ้าพวกมึงแตกแล้วมึงอย่ามาหัวร้อนนะเว้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
อะไร
หาไม่เจอ
อ่า
พี่ไปไปเดอะฮัก
เออเตะอยู่แล้วเอ้ยพี่เคียวพี่ผมตั้งพี่เป็นรองพี่
ขอของครับขอของครับขอของครับใครครับขอของครับ
เคียวผมตั้งพี่เป็นรอง
แตงโมนะครับ ลงไปเลย
เป็นไงเป็นไง
ขอของมันดีคืออีคือ
เป็นไง
ต่อยต่อยต่อยมาแหก
ทำไม
มันเป็นยัง
ว่า
ก็ของดีคือ
ไง
ไงกระสุนมรณะ
คือ
ไม่ครับ
ว่าไหน
ว่าไง
ต้องเคลียร์อีกแล้วใช่ไหม
ขอของดีคือคือ
ฮะ
ให้จริงไง
โอ้โห
ให้
มึง
ว่าไงกระสุน
เหรอ
หามาจริงเย็ด
มรณะ
อะไร
แม่
ให้เหรอ
ว่าไงมีอะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามาแม่เกลียดนะ
อ่าพี่แคนพี่เองอ่ะพี่แคนใหม่
ใจดีจังเลยอีคืออีคือ
ช่วยยึดได้ด้วย
ทำไมเหรอ
ปากกู
เดี๋ยวนี้คุณสามารถทำนี้ได้ไหม
เฮ้ยพี่สู้พวกแคนเองไม่ได้หรอก
โอ้ย
เอามัน
แคนยังน้อยอยู่สู้ไม่ได้หรอก
ใครอยากเข้าแคนก็บอกนะครับใครอยากเข้าแคนก็บอกครับใครอยากเข้าแคนก็บอกครับ
ค้างว่ะไอ้เหี้ย
มันต้องอย่างนี้
เจอคนก่อน
อันนี้มันคืออะไร
ปล่อยมันมาเลย
เกือบโดน
อะไรไม่รู้น่าจะเป็นเป้าอ่ะ
โปะ
นะ
เอ ดับเบิลยู ล่ะ
เล็งตรง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไอ้ดับ ไอ้สัตว์
ว่าไงว่าไง
จังไรแล้ว
ดมตุด
กูมีเอาเอสลงอ่ะโปะ
จะถ่ายเหรอ
โปะโปะ
มามามาถ่ายมามาถ่ายเลยอยากถ่ายก็ถ่ายมา
เอาสปอนเซอร์ไปเลยเนี่ย
เออใครถึงที่หลังมันเป็นหมาเว้ยใครถึงที่หลังมันเป็นหมาเว้ย
กูจะถึงที่หลังนะเขาหลุดไอ้เหี้ย
ใครถึงใครถึงที่หลังมันเป็นหมาเว้ย
ขอขอแบบอย่ายุ่งนะโหลแค่ผมจะถ่ายรูปกันอย่ายุ่งนะ
ใครถึงที่หลังครับ
อย่ายุ่งนะครับ อย่าแสบนะโหลอย่าแสบนะ
เย้ยสัตว์วิ่งอื่นจะกระเต่าเลยเฮีย
ไอ้ฟอช่วยมันไม่ทัน แล้วกู
ใครวิ่งถึงที่หลังมันเป็นหมาเว้ย
ตามนี้ user แคนผม
ถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ย
เล่นทุกวันครับเล่นทุกวัน
ไม่ได้อย่างเงี้ยก็ดีแล้วไปนะ
ถึงแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยมันต้องตกมันต้องมันต้องลงอย่างนี้เว้ยถ้า
แคนผมเล่นทุกวันครับไม่ต้องห่วง
ยี่สาม
แตก
ใครเอาแคนเนี่ยจอยแคนมาเลยนะ
ยี่สามครับพี่น้องเฮ้ยเฮียแต่งกูได้ไงวะไอ้สัส
เดี๋ยวผมรับแคนให้โหล
ยิงไม่หยุดนั่นเลย
ถึงแล้วเว้ยใครถึงที่หลังเป็นหมาเว้ย
เบา
โอ้
อย่าอย่ายุ่งได้ป่ะอย่ายุ่งได้ป่ะผมจะถ่ายรูปกันอ่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะลงแคนที่
รอแค่ผมจะถ่ายรูปกันอ่ะอย่ายุ่งได้ป่ะเดี๋ยวผมให้ของดีเดี๋ยวผมให้
จะหมดแล้วเหี้ย
อย่ายุ่งดีกว่า
เพื่อนลา
เวลากูจะหมดแล้วเนี่ย
เออใครถึงที่หลังเป็นหมาเว้ย
ห่างๆกันหน่อยเพื่อนห่างๆกันหน่อย
ไอ้เกม
ใครอยู่ในคางโน้นนะมาดิใครอยู่ตรงคางอ่ะ
เรียกฟอร์ดถึงก่อนเว้ยเรียกฟอร์ดเว้ย
ใครอยู่ตรงคางอะมาดิเร็ว
เกม
เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้ว
มา มาตอนหมดเมื่อไหร่จะวอลแคน
โปะโปะรีบมาแลกไว้
เฮ้พี่อะ
เวลาจะหมดแล้ว
โปะแลกรีบแลกแลกกูไม่เอาหรอก
พี่เอาลงยูทูบพี่เอาลงยูทูบ ไปดู ยูทูบ ได้พี่เอาลิงก์ให้ดู
ก็แหละไอ้เหี้ย
ไม่ใช่สัตว์มันเล่นข้างในกันหมดเลยไอ้เหี้ยนักกลน่ะ
ฮะ
คืออีคืออีคือ
กลไม่มีครบอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครอยู่ฝั่งโน้นนะมาทางนี้ดิ
เอา บี เอส ลงไหม
ฮะ
ฟอร์ดไปเล่นกลดีกว่าฟอร์ด
ฮะ
ขอรวยครับขอรวยขอรวยไปขอครับขอรวยครับ
คนนี้ไม่ถนัดไม่เคยไม่ชอบไม่ค่อยเล่นกล
อุ้ย
เฮ้ย
แจกหมวกอีกแล้วเหรอรวยจัง
ชื่อเปลี่ยนชื่อ
ใส่ใส่ดิใส่ดิใส่
บ้าน
เปลี่ยนชื่อไงวะกูก็ลืมมาไม่
หมดแล้วแหละ
เฮ้ยไปเอาใส่หมวกนี้เลย
เล่นนานแล้ว ชื่อคนเนี่ย
ตอนเดิน ต้องซื้อบัตรตอนนี้
เออจะซื้อเครื่อง
แต่เราไม่ใช่เลย
ซื้อบัตร
เอ้ยไปกันไปกันเอาไปไหน เอาหัว
มันรูปอะไรอ่ะ
เอาหัว เดี๋ยวนี่
ไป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 ยังเร็วๆถ่ายรูปเร็วดิ
แป๊บเดี๋ยวหา
โอ้ยหลังจะมาลงเลยรอบนึง
ใครอยู่ฝั่งโน้นน่ะใครอยู่ฝั่งโน้นมาทางนี้ดิ <laughs> เอาแล้วแคนไม่เล่นเหรอ อี ซี ที
ไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วเป็นชื่อ
สี่ จี สี่ จี แคนไม่เล่นเนี่ย
โดน
อ๋อ
แต่ได้หน่อย
เฮ้ยมามาถ่ายรูปมาเร็วๆคลิปเต็มพอดีแล้วมา